สวัสดีครับ มอมแมม Adventure Touring วันนี้เราจะไปบริจาคของกันนะครับ ให้กับเด็กนักเรียน ที่ วัดปู่ทา จังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอสบเมยนะครับ เป็นทางเดียวกับทางขึ้นกอเซโลนะครับ โดยที่เราก็ ร่วมกับทางกลุ่ม SalweenSurvivor นะครับ ที่เขาทำกันอยู่แล้วมาหลายปีแล้วนะครับ เราก็ขอแจมกับเขานิดนึงนะครับ ซึ่งการเดินทางของเราก็คือจะเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ไปนอนที่แม่สอดหนึ่งคืน แล้วก็ไปนอนที่แม่เสลียงหนึ่งคืน เส้นทางไปจากแม่สอดไปแม่เสลียงนะครับ ค่อนข้างสวยงามครับ คดเคี้ยวเส้นเล็กนะครับ ธรรมชาติมาก ถ้าใครชอบสายธรรมชาติสายเดินทางชอบแน่นอนครับเส้นนี้
ยกขึ้นไหมล่ะ
เออ กูไม่มีคอนเทนต์เนี่ย
ไหนนั้น ยกขึ้นไหมแต่รถขึ้นไปไหมเสียเวลาว่ะกูว่านะดูท่าจะไปล้มหน่อยนะ
ใส่ชุดมาซะแสดเลยเนี่ย จะได้ล้มจะได้เห็นจะได้เรียกได้ไง เออ เออ กูคนไม่เห็นไง ถึงไหนแล้วครับเนี่ย
แม่สำแลบครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
นี่เป็นไกด์วันนี้เป็นไกด์
ไงเราเอาขึ้นใช่ไหมวันนี้
CBR เป็นไงฮะ
ฟีลลิ่ง ยังไม่ได้รับแขกนะตอนนี้
เปิดหมดดูโลแล้วพี่
ยังไม่ได้ยินอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ นี่นั่นเหรอ
อะไรอะไร
เนี่ยกูต่อต้านอยู่นู้น
เขาลิง อันนี้คือมื้อเที่ยงเหรอ
นี่ครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางนะครับหลังจากที่เราพักที่อำเภอแม่สามแลบนะครับ ทางขวามือนะครับจะเป็นทางขึ้นกอเซโลระยะทาง 18 กิโลนะครับ ซึ่งจะค่อนข้างชันกว่าและยากกว่านะครับ แต่เรามี ตัว CBR 650 นะครับ ซึ่งเป็นทางเรียบสายสปอร์ตนะครับ มาด้วย เราจึงต้องมาวิ่งเส้น 22 กิโลนะครับ ซึ่งระยะห่างกันนิดเดียวนะครับผม แต่ว่าถนนจะดีกว่า แต่คำว่าดีกว่าก็ <laughs> มันก็ตามสภาพอะครับเพราะเป็นถนนชนบทนะครับ ทางขึ้นดอยนะครับ ผมไม่ใช่ทางพื้นที่ท่องเที่ยวทั่วไปตามเชียงใหม่นะครับ ก็จะผ่านดินลูกรังไป ตลอดเวลานะครับผม แต่ตรงนี้ดีครับที่จะมีชาวบ้านเขาคอยมาทำถนนไว้ให้ เพราะว่าเริ่มพยายามรับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ มีตะเกียบตรงนี้ที่ มีหลายๆจุดนะครับ ซึ่งจะ ลำบากกับทางมอเตอร์ไซค์ที่ไม่คล่องแคล่วหรือทรงตัวไม่ดีตกล่องไปก็ลึกพอสมควรนะครับ แต่เท่าที่ดูก็คือมีการซ่อมถนนมาพอสมควรแล้วครับ ที่สงสารคือ CBR นี้ traction ทำงานรถก็จะกระตุกขึ้นเขาไม่ได้นะครับ แล้วก็ยางทางเรียบพอเจอทางโคลนอย่างนี้นะครับผมก็จะ ตูดปัดกันนิดนึงเป็นพิธีเป็นพิธีนะฮะ ระหว่างทางก็จะผ่านหมู่บ้านอยู่ 2-3 หมู่บ้านนี่แหละครับ แล้วก็เด็กๆก็จะมารยาทดีครับ ก็จะมายืนรอสวัสดี พอดีทางทีมงานที่เตรียมของไปบริจาคเด็กๆจากขนม ก็เอาขนมไปกินกันแล้วนะครับ ลืมทิ้งเอาไว้ให้นะ อันนี้ก็ธรรมชาตินะครับของการเดินทางที่บางทีก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็พยายามตอนขึ้นนะครับ เราก็ทยอยขึ้นกัน เพราะว่ามันจะมีรถสวนด้วยทยอยดูลายกันด้วยนะครับผมเพราะว่า มันจะมีหลายๆคนที่สงสัยว่าเฮ้ยรถอะไรขึ้นกอเซโลได้บ้างเอานี่ ผมขอแนะนำว่าเป็นสายลุยดีกว่านะครับ มันจะถนอมรถมากกว่า เพราะฝุ่นค่อนข้างเยอะ นะครับวัวควายก็มาครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เขาปล่อยกันตามธรรมชาติมากนะครับ อันนี้ทาง ตอนขึ้นเนินนะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นไป เอาละครับ พี่ยักษ์ผมครับ เริ่มกระตุกดับแล้วครับ ดับคาเนินไปแล้วนะครับผม เพราะว่าไม่ได้เทคขึ้นไปครับ ชะลอหลบหลุมด้วยนะครับ อันนี้อ้าวไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆมีเสียวนิดนึงนะครับ เนินที่เห็นนะครับ ค่อนข้างชันชันชันเลยแหละ นะครับผม
ผมว่าอันนี้มันน้อยกว่าแมปนั้นนะ
พอตรงไหนจอดได้ก็พักครับ ไม่ต้องรีบครับ เพราะว่า ล้มกันเป็นปกติครับ ไม่ต้องตื่นเต้นครับ การล้มไม่ใช่ความน่าอายครับ เรามาเที่ยวแบบการสายลุยครับ ยังไงก็ล้มครับ เอาไว้คุยไว้ขิงกันนิดนึง อ้าว จังหวะนี้นะครับ ทางปิกอัพ รถขนของเทคขึ้นมาพอดีนะครับผม แล้วทางพี่ยักษ์เราก็ หัวโค้งพอดีนะครับ ไม่ทันได้เห็น ที่สำคัญคือไปเอาขาอย่างตรงร่องดินครับ พื้นหายครับรอชะลอรถและพื้นหาย อันนี้ไม่รุนแรงครับ ไม่รุนแรงครับ ภาพชัดๆนะครับ เห็นแล้วว่าตกลงไปในร่องเลยนะครับร่องค่อนข้างลึกนะฮะ ธรรมดาครับ อ๋อ แล้วประเด็นคือผมช่วยไม่ได้
เข็นมาเลยเข็นลงมาก่อน
<laughs> คาเนินต้องลงเนินแล้วขึ้นมาตาม <laughs> ช่วยเพื่อนครับ อันนี้ขำๆไปครับไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ
เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน
เพราะเราไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะนะครับ เราวิ่งกันเบาๆ อันนี้ทาง มีคนมาช่วยต้องช่วยยกนะครับต้องไปกันหลายคนครับ โค้งนี่คือเนินนี่คือเนินลงสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะถึงทางแยก
ถอยลงไปจอดข้างล่างก่อนก็ได้ อีกนิดเดียว ค่อยๆไปไปจอดตรงกูก่อนก็ได้ ขาตั้งยันอยู่นะ ตกล่องพอดีเลยเหี้ย
ไม่เขาพุ่งมาเลยไง
เออ
แล้วพอเนี้ยกูค้ำได้ค้ำอยู่แต่ข้างขวา
ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ไหม
มันสุดขา
ไปเลยไปเลย
ไม่พอไม่พอ
พอป่ะ
ไม่พอ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ โอเคเดี๋ยวตั้งสติแป๊บ
ไอ้มาขึ้นเลยขึ้นเลย
เก็บคอนเทนต์ก่อน
อุ้ยขาไม่พ้นเลยนะ
โอเคเปล่า ไปเลยเหรอ ยักษ์ไปเลยปะเนี่ย
ไม่ได้สไลด์นะ
พี่เอ๋ลงคูน้ำไปแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วมีเนี่ยมีหลักฐานมั้ยเนี่ย
ฮะอยู่ในโกโปร
คนยังมีต้องแบบว่ากด
คือ พี่ยักษ์ล้ม
record ก่อน
ใจอ่ะอยากลงไปช่วยมากเลย แต่เป็นเนิน กูจอดตรงไหน
เดี๋ยวเขาจะแย่
กูจอดไม่ได้
ไปว่าไปหาเนินเล่นไหมพี่
โอ้โหไอ้กูไปม่อนเดียวดายมา
ไอเนินชันนั้นป่ะเนินชันแยกด้วยป่ะ
สวยดี
ไม่ มันไม่ไหวหรอก
ไม่รถมันจะ
เราก็ต้องเอาครัวเอาของลงมาก่อน คือรถมันเบาที่สุด
จะขายของ
ไม่ได้
มีเชือกกันก็ เอาให้กี่เมตร นอนบนแล้วไหลลงเนี่ยใด
แค่ไม่เห็นแค่เสียงแบบว่า
ผมเห็น
เอามาได้สักอย่างนะ
ผ่านไปแต่ผมทำอะไรไม่ได้แล้วก็
ดีละ
ไอ้ลูกไม่เห็นมันลงไป
คือ
เอาร้ายไงเป็นดีนะเราต้องคิดมาก เนาะ
เอาหน้าแต่
เอาอู้ถึงว่าความเป็นจริงอะ
ไม่มีคนอยู่โอเค
ถูกต้องอะ
ไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่โอเค
ดีแล้วที่
ครับหลังจากผ่านเหตุการณ์ตื่นเต้นมานะครับมันก็นั่งชมพระอาทิตย์ตกแล้วครับแล้วก็ เริ่ม กางเต็นท์เตรียมอาหารมื้อค่ำนะครับมื้อเย็นของเรานะครับ ตอนนี้ก็พยายามจุดตะเกียงนะครับตะเกียงเพิ่งซื้อมาไม่เคยใช้ วิศวะเยอะครับเถียงกันไปเถียงกันมา อันนี้ก็ขำๆครับ
ฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อยากจะ
เช้าวันใหม่ครับก็ ตื่นมาชงกาแฟอาหารเช้ากันเตรียมพร้อมที่จะออกไป บริจาคของนะครับที่ โรงเรียนบ้านปู่ทานะครับซึ่งจะลงจาก จุดที่เราพักก็คือม่อนบลอโจเนี่ยครับลงไปประมาณ5กิโลนะครับ จะเป็นทางย้อนกลับไปที่เส้น10ไม่เก็บนะครับเราจะมาเก็บตอนหลังจากบริจาคของเสร็จแล้วนะครับ เสียดายที่เช้านี้ หมอกฟุ้งไปหมดนะครับที่เห็นขาวๆนี่คือ หมอกลอยขึ้นมานะครับทำให้เราอดเห็นทะเลหมอกกันไปเสียดายกันทั้งคณะฮะ แล้วก็แต่เนื่องจากภารกิจเรามีครับเราต้องรีบเดินทางนะครับไปต่อ ทางลงค่อนข้างจะชันกว่า ทางที่เรามา เมื่อวานนะครับ แต่ก็ไปเรื่อยๆครับ สนุกดี เส้นทางนี้รถ เหมือนจะใช้น้อยกว่าเส้นทาง 22 กิโลนะครับผม ก็จะมีบางจุดที่อยู่หลังหลบเขานะฮะทำให้ มันมีน้ำค้างชื้นถนนชื้นนะครับก็จะลื่นก็ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับ เสียดายมากครับหมอกขาวขึ้นมาหมดเลยอดเห็นทะเลหมอกอย่างที่ตั้งใจหลายๆคนเสียใจต้องมาซ้ำกันให้ได้นะฮะ ยังไงคงต้องมากันซ้ำอีกทีแหละครับอันนี้เรามาทำภารกิจกันก่อนนะฮะ อย่างที่แจ้งครับเราต้องนั่งรถ โฟร์วีลลงไปเท่านั้นนะครับมันถนนจะไม่เหมือนอีกฝั่งหนึ่ง ไปเรื่อยๆครับชมวิวไปด้วยสวยสวยมากครับ ยอดเขาพร้อมหมอก นะฮะ เสียดายที่ฝุ่นมันเยอะไปหน่อย <laughs> ต้องมาครับเส้นนี้ใครที่สายวิบากสายทัวริง ต้องมาสักครั้ง อันนี้จะเป็นเส้นที่แยกออกมาจาก เส้น 18 ละแต่ค่อนข้างชันแล้วครับชันพอสมควร ครับก็ต้องมีการรอกันไปพักๆกลัวรถสวนด้วยนะฮะ แล้วก็ส่วนของรถโฟร์วีลก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบเราเน้นความปลอดภัยครับ ไปถึงกลับให้ได้ครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ ช่วงตะเกียบตรงนี้ค่อนข้างลึกพอสมควรนะฮะ ลึกพอสมควรนะฮะ แล้วเป็นทางลงเนินด้วย ผมตกไปแล้วเนี่ยตรงนี้นะ ไปต่อพยายามไปต่อแต่พื้นเหมือนดินเข้ามาเสริมใหม่มันยุบตัว ทางลงเหว ทางลงเนินด้วย ไม่ไหวประคองไม่ไหวแล้วครับ ทำไงดีทำไงดี ปล่อยสิครับรออะไร ไม่ต้องกลัวเป็นรอยครับรถแบบนี้เรามาผจญภัยเราเน้นประสบการณ์เรา ไม่เน้นหล่อนะฮะ จังหวะนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับรอคณะมาช่วย ทุกคนดีใจเห็นผมล้มเห็นไหมครับทุกคนดีใจ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รีบ
เดี๋ยวไปจอดข้างหน้าเดี๋ยวค่อยขึ้น
จอดเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอด
ที่คนเรามันมีครั้งแรกอยู่แล้ว
โอ้ชันด้วยดิพี่เลือกมุมชัน
พี่นันต้องเข้าข้างในพี่แล้วพี่กำเบรกไว้พี่กำเบรกรอไว้เลย
คาเกียร์อยู่ครับคาเกียร์อยู่
3 2 ไป
วาง
กำเบรกรอด้วย
เอาตามมาอยู่
ไปตั้งข้างล่างคนเดินไป
เดี๋ยวจะเสียเท่าไหร่แล้วตรงนี้ลึกกว่าเดิมแล้วเนี่ยตรงนี้ลึกนะ
ล้มอยู่ล้มอยู่
ไอ้มิดเลยนะไอ้มิดเลย
ไม่มิดเลย
มา
ไหลแล้วไหลแล้วใช่ไหมเนี่ย ไหลแล้ว
โอ้ทางพี่มันจะชันปะ
ลงล่างเลยพี่
ลง
ซ้ายลงซ้ายไปเลยลงซ้ายไปเลยพี่
ซ้าย ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยตรงก่อนนะแล้วค่อยไปเลี้ยวตรง
ไปนู่นเลยครับไปนู่นเลย
จับอยู่จับอยู่
จับเดียว
ตั้งหลักได้ยังพี่
เอายัง
เอายังอ่ะพี่
ให้ผมพักก่อน
มีอะไรจะพูดบ้างเรา
ไม่เป็นไรแล้วพอขา
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงครับ
มันเป็นการเดินทาง
ทุกคนต้องมีครั้งแรกเสมอ
ลมยาวพี่ให้ผมเอาไปพักน้อยก่อนไหม
ไม่พี่
นั้นเชิญพี่
แล้วตอนพี่ยักษ์ทำไมพี่ไม่วิ่งมาอย่างเงี้ย
พี่นันอยู่ช่วยไง
โอ้โหยังไม่ลงจากรถเลยเหี้ย
เนี่ยครับมาผจญภัยแบบนี้ต้องมากันหลายๆคนหน่อยครับเพราะรถมันหนักเราต้องช่วยกันยกหน่อย เอาไว้ขิงเอาไว้ขากันนิดนึง <laughs> โรงเรียนบ้านปู่ทาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านกับนักเรียนมาเราก็ แจกจ่ายแยกงานกันนะครับมีทั้งติดโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งแท้งน้ำใหม่เดินท่อน้ำใหม่นะครับแล้วก็ทำซ่อม ในส่วนของ เครื่องเล่น นะครับ แล้วก็มีบางส่วนก็มาเล่นเกมกับเด็กๆนะครับ สร้างความบันเทิงไปนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีครับทุกคนร่วมมือร่วมใจกันค่อนข้าง พร้อมเพรียงเราก็จัดคนไปทางทีมมอมแมม Adventure Touring ก็จัดคณะ และแรงงานไปช่วยนะครับในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ส่วนของผู้หญิงก็ไปทาสี สนามเด็กเล่นนะครับ ส่วนของผู้ชายก็มีไปเดินติดตั้งระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับผม
สองหน่วยเลยนะพี่
แล้วก็มีการซ่อมแซม
ฮะ
ซูเปอร์ทันเดอร์ของเรา
ระบบ
Super Thunder
บางส่วนนะครับ
ไง
โอ
อุ้ย
้
อุ้ยมีกล้องแล้วกลับไปกล้องกลับไปกล้อง
ย
งานแค่นี้ easy
นี่
ผมพี่เป้ครับ
<laughs>
มองกล้องครับ
ปรับเลยแต่ว่ามันจะอยู่ได้นาน แม่มันต้องเอา
พาดิวมาเหนื่อยเว้ยงานเนี้ยทำพาดิวมาเหนื่อย
ไม่เป็นไรไม่เห็นชื่อว่า จะได้รู้ว่าใครทำอันนี้เป็นพี่เอ๋ภาษีนะคะ มาฉลองครบรอบแต่งงาน18 ปี ปีที่19ขอไปทะเลแบบชิลๆสบายๆได้ไหม ดูลำบากทุกปี
ต้องเอารีโมทมากดครับเมื่อกี้ผมลองกดแล้วมันไม่ติด
มีแต่ผู้หญิงอ่อนแออะ
ดึงดิ ดึงดึงเออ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  ดึงดึงดึง มี ฮะ
มึงอ่ะเขายกให้มึงอ่ะมึงก็สุดแล้วมึงมาได้ไงกูอ่ะพวกกูมันธรรมดามันเป็น
เออมีตัว ไอ้พวกคนนั้นมองกันนะแบบ
ตกใจอ่ะมาได้ไง CB
ทีวี
เป้หลบไปอ่ะ
มึงไปลงกลุ่ม CB ได้เลยอ่ะ
แล้วบอกเลย CB คันนี้ยังไม่ล้มด้วยครับ
เออ บอกได้เลย
ภารกิจ save เป้
กอเซโล
แล้วถนนแม่งลื่นใช่ไหมเลยนะพี่ผมอะขนาดพวกเราอะ
โอ้ ย
ไอ้พี่เห็นไหมตอนลงอะไอ้ลงนี่ว่าลง
ทางคณะ มอมแมม Adventure Touring นะครับ ก็ต้องขอบคุณ กลุ่ม SalweenSurvivor ด้วยนะครับผมที่ให้เราได้เข้ามาทำความดีแบบนี้นะครับ ในปีนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ และขอบคุณชาวคณะด้วยนะครับ ที่มาร่วมทำกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกไว้โอกาสหน้านะครับ เรามารวมตัวกันอีกครั้ง ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับผม